กลับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็มีพระนดินนะครับวันนี้ก็นำพระกำแพงซุ้มกอนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่มีลายกนกนะครับ มาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้นะครับ พระองค์นี้ก็เป็น พระกรุลานทุ่งเศรษฐีนะครับก็สร้างในสมัยสุโขทัยนะครับมีมากมายหลายแม่พิมพ์หลายกรุหลายวัดนะครับ เนื้อพระเนี่ยสร้างจากเนื้อดินดิบนะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับพระซุ้มกอเนี่ยนะครับเป็นพระตระกูลเนื้อดินดิบนะครับ ถ้าเป็นโซนดินเผาเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะเกแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องดูธรรมชาติของเนื้อดินดิบนะครับต้องแยกแยะให้ให้ได้นะครับ แล้วสีสันวรรณะก็หลากหลายนะครับ มีความแตกต่างกันไปนะครับของแต่ละกลุ่มแต่ละวัดนะครับแต่ส่วนมากแล้วก็จะมีอายุการสร้างที่ไล่เลี่ยกันนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่มีลายกนกนะครับ มี กำไลข้อแขนด้วยนะครับ เห็นไหมฮะพิมพ์นี้ถือว่าสวยนะครับผมว่าสวยกว่าพิมพ์เจ้าเงาะอีกนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหม มีกำไล แขนสามอันนะครับ แล้วก็พิมพ์ทรงก็คมชัดนะครับ ถือว่าเป็นแม่พิมพ์ที่สวยงามนะครับ อีกหนึ่งแม่พิมพ์เลยนะครับในพระกำแพงซุ้มกอ นะสีสันวรรณะก็ออกไปทาง นะครับสีมะขามเปียกนะครับ ก็คือสีน้ำว่านนั่นเองนะครับ เนื้อดินเขาเนี่ยเนื้อในนะครับเห็นไหมเป็นโซนนี้เนื้อสีเหลืองๆนะครับ ที่เป็นสีเข้มๆเนี่ยนะครับก็คือ สีน้ำว่านนะครับน้ำว่านนะ โซนอย่างเงี้ยนะครับจะดูง่ายนะครับ หลักการดูก็ไม่ยากนะครับเพื่อนพระแท้เนี่ยเราต้องดูสีสันวรรณะนะครับถ้าเป็นพระชุบสีเนี่ยนะครับอ่าจะมีความแตกต่างนะครับเพื่อนๆต้องควรระวังพระที่ชุบสีหรือพระที่ อ่าเป็นโซนดินเผานะครับที่อบเนื้อมาเนี่ยนะครับ แต่ในโซนพระเนื้อดินดิบเนี่ยนะครับเราจะดูของเนื้อพระเนี่ยนะครับเราต้องดูความเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ เนื้อพระเนี่ยต้องหนึบแน่นนะครับต้องหดตัวยุบตัวต้องมีความหดเหี่ยวนะครับเหี่ยวก็คือเหี่ยวในเนื้อนะครับเหี่ยวในเนื้อเนี่ยนะครับเหี่ยวละเอียดนะครับ กลุ่มน้ำมันกลุ่มน้ำว่านเนี่ยจะอยู่ชั้นบนนะครับเห็นไหมนี่เป็นกลุ่มน้ำว่านหมดแล้วดูความเหี่ยวเดียวเห็นไหม เหี่ยวละเอียดนะครับไม่ได้เหี่ยวเพราะสภาพการอบนะครับก็คือหดเหี่ยวตามกาลเวลานะครับแล้วบางองค์ธรรมชาติคลับกลุ่นะครับที่ก่อทับถมก็แตกต่างกันไปนะครับ พระองค์นี้ก็อาจจะโดนล้างทำความสะอาดมาบ้างนะครับผ่านสภาพการใช้มาเยอะ นะแต่เมื่อเราเห็นเนื้อชั้นในเนี่ยนะครับบริเวณนี้กระเทาะนะครับเห็นไหม เห็นได้ชัดเจนนะครับ ถึงความแห้งความแกร่งนะครับของเนื้อดิน เห็นไหม พระเก่าเนี่ยเพื่อนจำไว้เลยนะครับพระเนื้อดินที่เป็นพระเก่าที่มีอายุนะครับ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปีขึ้นไป นะครับถ้าเนื้อพระกระเทาะหรือแตกเนี่ยนะครับบินเนี่ยเราจะเห็นความหนาแน่นของเนื้อดินชั้นในนะครับแข็งโป๊กเป็นริมๆเลยนะครับ จะไม่เหมือนกับกลุ่มพระ ของเกทั่วไปนะครับ เมื่อแตกหักหรือบินเนี่ยนะครับพระเกทั่วไปเนื้อพระก็จะอะไรครับจะยุ่ยๆนะครับจะยุ่ยๆนะจะไม่แข็งนะครับถ้าเป็นกลุ่มพระพระของแท้เนี่ยจะแข็งโป๊กเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนื้อดินนะครับ ผ่านกาลเวลามา เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปีแล้วนะครับความหนาแน่นความหนึบแน่นนะครับลักษณะการหดตัวเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเยอะกว่า นะครับ เกิดขึ้นเยอะกว่าพระที่ทำเก๊แค่ ห้าหกสิบ ปีที่ผ่านมานี้เองพระซุ้มกอนะครับทำเก๊กันเกลื่อนก็ห้าสิบปีให้หลังมานี้เองนะครับอตอนที่ยกให้ชัด จัดเป็นชุดเบญจภาคีนะครับกลุ่มพระโรงงานพระเก๊ก็ทำมันเกลื่อน นะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นพระนางกำแพงนะครับ พระนางกำแพงก็หายากนะครับอยู่ในตระกูลเดียวกัน นะครับเป็นพระที่สร้างในสมัยเดียวกัน ทีนี้เรามาดูนะครับเพื่อนๆดูเห็นไหม ดูการหดตัวยุบตัวของเส้นสายลายพิมพ์นะครับ อย่างที่ผมกล่าวตลอดนะครับ ความหดเหี่ยวนะครับยุบตัวหดตัวของเนื้อพระเส้นสายลายพิมพ์นะครับ ในในซอกเหล่านี้ก็มีดินกรุมีคราบปูนนะครับ ภาพเนี่ยจะสะท้อนแสงไปหน่อยนะครับนี่ก็คือคราบกรุนะครับแล้วก็มีคราบปูนด้วย เนี่ยเพื่อดูความเหี่ยวเดียวเห็นไหม ความเหี่ยวย่นของเนื้อ เนี่ยนะครับชัดเจนนะครับพระอย่างเงี้ยนะ อ่าลืมโปรโมทแล้วนะครับ พระองค์นี้นะครับ ก็เป็นพระแท้ที่เป็นแฟนพระเครื่องทางบ้านส่งมานะครับให้ผมนำมาโปรโมทให้นะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับจะแบ่งปันจะเช่าหาเนี่ยนะครับ องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับถ้าเพื่อนท่านใดสนใจก็ทักมาได้ นะครับ สี่หมื่น บาทนะครับก็ถือว่าเป็นพระแท้เดี๋ยวจะลงกล้อง หนึ่งพันหกร้อย ดูด้วยนะครับว่ามวลสารข้างในนะครับกายภาพของ กลุ่มปูนที่งอกอยู่ในเนื้อเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนมีมวลสารอะไรบ้างนะครับที่เขาผสมลงไปบางคนว่าต้องดูแร่ว่านดอกมะขามนะครับ ว่านดอกมะขามก็เป็นเพียงมวลสารอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นองค์ประกอบของแร่เหล็กนะครับในแต่ละองค์ก็มีมากมีน้อยแตกต่างกันไป นะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่ได้มีเยอะเหมือนกันทุกองค์ เนี่ยถ้าเราดูที่ลายกนกเห็นไหม เห็นการหดตัวยุบตัวไหมครับดูความเหี่ยวนะครับอของเส้นสายลายพิมพ์เนี่ย ความหนึบแน่นนะครับ สีสันวันนะนะครับด้านบนก็จะเป็นน้ำว่านนะครับน้ำว่าน ขึ้นมาเหี่ยวฉ่ำเลยนะครับเพื่อนดูนะเห็นไหม เนี่ย ความเหี่ยวความ ฉ่ำของเนื้อพระนะครับ ความหนึบแน่นความแข็ง นะครับเนี่ยเราดูกายภาพเหล่านี้นะครับให้เป็นธรรมชาติ ถ้ามีคราบกลุ่ก็ต้องดูองค์ประกอบคราบกลุ่ว่าคราบกลุ่เหล่านี้นะครับสมดุลหรือเปล่า เป็นธรรมชาติหรือเปล่านะครับหรือเป็นการโปะแต่ง นะ ในกลุ่มพระแท้เนี่ยนะครับ เนี่ยเหมือนในซอกเหล่านี้นะครับองค์จริงเนี่ยเห็นไหมก็จะมีคราบปูนคราบกรุนะครับ อ่าคราบรา ที่เกาะทับถมนะครับซับซ้อนกันอยู่ในนี้นะครับในซอกในหลืบเนี่ย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระตุ้มกอก็ขุดพบอยู่ใต้ดินนะครับอ่าอยู่ในกลุ่ใต้ดิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านการเวลามาเจ็ดร้อยกว่าปีนี่ย่อมอะไรครับย่อมมีน้ำนะครับอ่าย่อมมีน้ำกัดเซาะนะครับ กลุ่มพระเก๊ที่ควรระวังก็คือพระตระกูลพระ เนื้อดินผสมสีนะครับหรือเนื้อพลาสติกคล้ายๆเนื้อเทียนนะครับ จะมีความแตกต่างกับพระแท้ ตรงลักษณะการยุ่ยนะครับของเนื้อพระ นะครับ ในกลุ่มพระเนื้อพลาสติกเนี่ยนะครับหรือกลุ่มพระ ที่เป็นดินปั้นผสมสีเนี่ยนะครับเราจะไม่เห็นการกร่อนของเนื้อดินเลยนะครับมันจะมีความแตกต่างกันตรงนี้ นะครับ ในกลุ่มเนื้อพลาสติกเนี่ยเราจะไม่เห็นลักษณะการยุ่ยของเนื้อดินนะครับหรือการผุกร่อนต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเป็นเนื้อพลาสติกอะนะครับมันไม่มี ไม่เกิดการ โดนกัดเซาะของน้ำของดินของทรายร่องดินร่องทรายต่างๆนะครับธรรมชาติตอนนี้พระอยู่ในกลุ่มเนี่ยนะครับในกลุ่มพระเนื้อพลาสติกเนี่ยก็ทำมาใหม่นะครับ ดูแล้วมันเงาสวยงามนะครับแต่เพื่อนๆต้องควรระวังนะครับต้องควรระวังเพราะว่า เนื้อพระเนี่ยนะครับดู ผ่านๆเนี่ยดูสวยนะครับ แต่ถ้าเรามาพิจารณาดูธรรมชาติเนี่ยนะครับว่าไม่ใช่เนื้อดินนะครับเป็นแค่เนื้อดินสังเคราะห์ นะครับ ถ้าดินของแท้มันต้องมีร่องดินร่องทรายนะครับมีชั้นเนื้อยุ่ยมีลักษณะการกร่อนของดินนะครับเพราะว่าพระตุ้มกอเป็นเนื้อดินดิบนะครับ ถ้าเปรียบเทียบความแกร่งกับพระเนื้อดินเผาเนื้อดินเผาจะทนทานกว่านะครับเพราะเขาบ่มไฟมาก่อนก่อนที่จะลงกรุ นะครับแต่เป็นพระโซน พระตุ้มกอเนี่ยจะเป็นเนื้อดินดิบนะครับก็คือไม่ได้เผาไฟนั่นเอง นะมันก็มีความแตกต่างแค่ตรงนี้ นะครับ เนี่ยเราต้องดูธรรมชาติเหล่านี้ นะ คราบกรุคราบราถ้าไม่ล้างออกไปนะครับมันก็ต้องมีบ้างนะครับ เนี่ยคราบกรุคราบปูนเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในซอกในหลืบเหล่านี้ นี่คือความเหี่ยวในเนื้อนะครับเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหม ความหดเหี่ยวนี่ก็เหี่ยวในเนื้อนะครับเหี่ยวย่นแล้วก็หนึบแน่นด้วยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเส้นสายลายพิมพ์นะครับเนี่ย ดูการกร่อนเดียว เพราะว่าอะไรครับเพราะก็สร้างมาเป็นหลายๆร้อยปีแล้วนะครับ ลักษณะการกร่อนของเนื้อดินผุกร่อนเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องธรรมชาติเลย นะ เราต้องเข้าใจกายภาพเหล่านี้ด้วยว่า สถานที่ที่เขาขุดพบเนี่ยนะครับอยู่ในกลุอยู่ในดินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่แห้งนะครับที่ไม่ได้สัมผัสน้ำสัมผัสอากาศเลยนะครับบรรจุไว้อย่างดีเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกายภาพก็มีความแตกต่างกันไปนะครับคราบกลุ นะครับสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องรู้ว่าพระขุดพบในสถานที่ยังไงนะครับเนี่ยใจหลักสำคัญ นะเราถึงจะมองธรรมชาติเหล่านี้ออกนะครับ สีเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับสีแดงมะขามเปียกเนี่ยนะ น้ำว่านเขาเนี่ยบางองค์ก็อ่อนกว่านี้ก็มีนะครับ พิมพ์ทรงก็ชัดเจนนะครับอันนี้ก้อนเนื้อเกินนะครับ ก้อนเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงไม่ได้เป็นตำหนิในพิมพ์นะครับเพื่อนๆนะไม่ได้เป็นตำหนิในพิมพ์นะครับบางทีเนี่ยนะครับ เนื้อดินนะครับขององค์อื่นที่อยู่ในในแม่พิมพ์เนี่ยนะครับ เมื่อกดพระลงนี้องค์นี้ลงไปมันก็ติดขึ้นมานะครับเพราะว่าไม่ได้มีทุกองค์นะครับ ไม่ได้มีทุกองค์เพราะฉะนั้นเนี่ยกายภาพอย่างเงี้ยนะครับเราต้องทำความเข้าใจว่าไม่ได้เป็นที่ตำหนิในพิมพ์ สวยนะครับองค์นี้ถือว่าเก่าแท้ดูง่ายนะครับ เนี่ยดูการกร่อนสิครับเห็นไหม ดูการผุกกร่อนของชั้นดิน เนี่ยบ่งบอกได้ถึงธรรมชาติของพระอยู่ในกลุ่มนะครับ เห็นไหม การกร่อนนี่เนื้อในบริเวณนี้กร่อนนะครับถ้าไม่กร่อนก็จะมีสีน้ำว่านขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ แต่เนื่องจากการใช้มาด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูด้านหลังบ้างนะครับดูง่ายนะครับเหล้านี้แท้ดูง่าย นะ แล้วราคานี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับไม่แพงเลย พระซุ้มกอเนี่ยนะครับก็นานๆจะมีของแท้นะครับที่เพื่อนส่งมาจะเจอของแท้นะครับไม่ค่อยเจอเหมือนกัน นะส่วนมากก็จะเป็นของเก๊ทั้งนั้นนะ มาดูด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเห็นไหมการยุบตัวหดตัวความหนึบแน่นของเนื้อพระ สมดุลเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมความเหี่ยวย่น เนี่ยคราบปงคราบปูนที่แทรกนะครับทับถมคราบกรุ เนี่ยนะครับนี่คราบรักนะครับผมเป็นคราบรักเดิมนะครับ เนี่ยดำๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่คราบรานะครับผมว่าเป็นคราบรักมากกว่า เนี่ยเห็นไหม มีคราบปูนนะครับงอกทับถมอยู่ด้วย คราบปูนมาจากไหนครับก็มาจากดินนะครับคราบปูนนี้มาจากดิน นะครับ ตอนที่พระอยู่ในกรุหรือระเหยออกมาจากในดินในเนื้อพระนั่นเองนะครับเพราะว่าในเนื้อดินเนื้อพระนี่มีหินปูนนะครับคราบปูนก็ย่อมที่จะ งอกระเหยออกมาได้นะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของพระเนื้อดินเนี่ย นะครับบางองค์ที่ล้างออกไปก็แทบจะมองไม่เห็นนะครับถ้าพระองค์นั้นๆไม่ได้ล้างเนี่ย ก็พอที่จะเห็นนะครับ ธรรมชาติคราบปูน ที่เกาะทับถมนะครับอยู่กับคราบกรุเนี่ย เห็นไหม แล้วก็มีคราบรานะครับเห็นไหมราสีเขียวนะครับกับคราบกรุเนี่ย ทับถมอยู่ด้วย เห็นไหมก็เกิดจากการสภาพการกร่อนนะครับเนี่ยปลูกกร่อน ตอนที่พระอยู่ในกรุเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูความเหี่ยวเทียบ ความเหี่ยวย่นเห็นไหม ของเนื้อดิน หนึบแน่นด้วยนะครับไม่ใช่เหี่ยวธรรมดานะครับ เหี่ยวต้องเหี่ยวในเนื้อ เห็นไหมความสมดุลและความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระ มันจะมีความแตกต่างนะครับกับกลุ่มพระชุบสีนะครับพระเก๊พระโรงงานทั่วไปเนี่ย นะก็จะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ทีนี้เราไปดูเนื้อหาข้างในนะครับเดี๋ยวจะลงกล้อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ นะครับเราไปลงกล้อง หนึ่งพันหกร้อย ดูมวลสารดูกายภาพข้างใน นะครับว่าในพระซุ้มกอเนี่ยนะครับ มวลสารที่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะมีอะไรบ้าง นะครับ ลักษณะเนื้อหาข้างในเป็นยังไงนะครับ เราก็สามารถที่จะขยายด้วยกล้องที่มีกำลังขยายสูงนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ได้นะครับให้เพื่อนได้รับชมในคลิปนี้นะครับ และเพื่อนๆท่านใดสนใจเมื่อได้รับชมทางช่อง YouTube นะครับอาจจะเช่าหาจะแบ่งปันนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับโทรมาพูดคุยได้นะครับ ต่อรองราคาได้นะครับเจ้าของเปิดอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับก็ไม่แพงนะครับบอกได้เลยนะครับ ไปดูสิครับในร้านพระในเว็บต่างๆปล่อยเป็นแสนเป็นล้านนะครับ พระแท้เหมือนกัน นะ องค์นี้ก็แท้นะครับไปตรวจที่สถาบันหลักวิทยาศาสตร์ได้เลยนะครับแท้แน่นอน นะ เนี่ยของแฟนๆเครื่องทางบ้านนะครับส่งมาให้ผมโปรโมทให้นะครับทีนี้เราก็ไปดูกายภาพข้างในกันเลย โอเคนะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับเนื้อหามวลสารของพระซุ้มกอองค์นี้นะครับ ที่ผมซูมอยู่นี้ก็ด้านหลังนะครับเพื่อนๆได้ดูนะครับเห็นไหม อย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ว่า นะครับมวลสารที่เป็น เนื้อทองคำนะครับหรือ เศษทองคำเนี่ย เห็นไหมในพระยุคโบราณนะครับเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยปีที่ผ่านมานะครับเขาก็ใช้กันมาตั้งนานแล้ว เนี่ยเห็นไหม จะเห็นเลยว่าเป็นทองคำชัดเจนนะครับเพื่อนดูนะเห็นไหม นี่ผมปรับภาพให้ดูเห็นไหม ในองค์นี้มีอยู่หลายจุดนะครับ แล้วจะเห็นกลุ่มปูนขาวๆนะครับเห็นไหมนี่ จะดูความเหี่ยวของเนื้อ นะครับ เนี่ยดูความเหี่ยวนะครับ ของเนื้อดิน ในรอยปลีตรงนี้เห็นไหมเราก็จะเห็นกลุ่มปูนนะครับนี่ กับกลุ่มดินกรุ เห็นไหมนี่ นี่ก็แร่ทองคำนะครับเห็นไหมฝังตัวอยู่นี่ ดำๆนี่ก็มีคราบรักนะครับผสมอยู่บ้าง เห็นเพื่อนดูจุดนี้ เห็นไหม เห็นมีคราบรัก นี่กลุ่มปูนเห็นไหมนี่แทรกอยู่นี่ ดูความเหี่ยวของเนื้อดินเดียว หนึบแน่นนะครับเหี่ยวย่นด้วย เนื้อดินนี่จะถ่ายยากนะครับถ้าถ่ายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ จะดูยากมาก เนี่ยเพื่อนดูนะครับมวลสารที่เป็นทองคำเนี่ย เห็นไหม จะมีเศษเล็กเศษน้อยนะครับอยู่ในเนื้อเนี่ยนะครับเวลาเพื่อนดูในใน YouTube อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าดูในกล้องเหมือนผมเนี่ย นะครับจะเห็นชัดเจนเลย บางก็เป็นก้อนใหญ่เลยนะครับฝังตัวอยู่นะ เห็นไหมขาวๆนี่คือกลุ่มปูนนะครับไม่ใช่กลุ่มดินกลุ่มเนี่ย ปูนนะครับเป็นละอองขาวๆเนี่ย ขับออกมาจากในเนื้อนะครับ ฝ้าขาวๆเนี่ย ดูความเหี่ยวความหนึบแน่นเนื้อดินเนี่ยเห็นไหมเป็นธรรมชาติมากเลย เห็นไหมเราจะเห็นรานะครับ หรือรักนี่ฝังตัวอยู่กับน้ำว่านด้วย มาดูด้านหน้าบ้าง เนื้อดินนี่ดูยากเพราะลานตานะครับเวลาเราลงกล้องพันหกร้อยเนี่ย ยิงปลาที่แก่น้ำว่านแก่น้ำมันนะครับจะขึ้นสะท้อนมาเลย มวลสารของเม็ดกรวดแร่นะครับ ดูความเหี่ยวเดียบนี่ด้านหน้า เพื่อนดูเนี่ย ข้างล่างเห็นไหมเราจะเห็นกลุ่มปูนเลย ผสมกับคราบกลุ่มเนี่ย เห็นไหมเป็นฝ้าขาวๆเนี่ยนะครับนี่คือกลุ่มปูนนะครับที่งอกมาจากดิน เนี่ยเห็นไหม ที่บางคนให้ดูชั้นแคลไซต์แคลไซต์เนี่ยนะครับแคลไซต์ก็มาจากหินปูนเนี่ยนะครับในพระเนื้อดินเนี่ย เห็นไหมปูนชัดเจนเลยขึ้นมา เห็นไหมเพื่อนดูเนี่ย เป็นฝ้าขาวๆเนี่ยแข็งโป๊กนะครับ เนี่ย นะครับ ดูให้ดีเหมือนเนื้อพระสมเด็จ ในดินก็มีปูนมีหินปูนนะครับเห็นไหม ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ด้านบนเป็นน้ำว่านเห็นไหมสีน้ำว่าน โทนสีก็หลากหลายนะครับ บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมบางองค์จะมี ฝ้าขาวๆนะครับในกลุ่มพระกรุนี่ขึ้นมาเยอะนะครับนั่นก็คือกลุ่มปูนนั่นเองเพื่อนๆนะครับ เห็นไหม พอเราขยายขึ้นมาเป็นพันหกร้อยเราเห็นชัดเจนเลยนะครับไม่ใช่ดินกรุเนี่ย เห็นไหม มีดินกรุด้วยนะครับทับถมซับซ้อนอยู่นะครับแต่เราจะเห็นเป็นกลุ่มปูนเยอะกว่า เห็นไหมเนี่ย เนี่ยดูความเหี่ยวเนี่ยเห็นไหม ของเนื้อดินดิบเนี่ย พระเนื้อดินเนี่ยนะครับดูไม่ยากเลยนะครับเราดูความหนึบแน่นนะครับดูความเหี่ยวย่น ดูกายภาพของพระที่เกิดขึ้นตอนนี้พระอยู่ในกลุ่นะครับเช่นคราบกรุ นะครับร่องดินร่องทรายลักษณะการผุกร่อนนะครับธรรมชาติของคราบกรุที่ก่อทับถมนะครับธรรมชาติของรารัก นะ เนี่ยรายละเอียดเหล่านี้นะครับที่เราดูเป็นองค์ประกอบนะครับ พิจารณาได้ไม่ยาก เห็นไหมนี่ก้อนทองคำเนี่ย จุดนี้ เห็นไหมระยิบระยับ ดูเนี่ย เห็นเพื่อนดูนะครับ หินปูนที่เป็นก้อนแคลไซต์เนี่ยเห็นไหมแต่เห็นอยู่ก้อนหนึ่งในนี้ นี่ในจุดนี้ นะครับเห็นไหม แต่เห็นเป็นก้อนเลยนะครับ หินปูนที่เปลี่ยนโครงสร้างเนี่ยครับ เห็นไหม เห็นเป็นก้อนผลึกเนี่ย นะครับนั่นก็คือก้อนแคลไซต์นั่นเองนะครับ จากการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มหินปูนนะครับ วัฒนาการเป็นผลึกแคลไซต์ เนี่ยเห็นกลุ่มปูนเยอะมาก เห็นเพื่อนดูเนี่ย ที่เขาไปตรวจด้วยหลักวิทยาศาสตร์เขาก็ดูด้วยนะครับกลุ่มแคลไซต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในพระเนื้อดินเนี่ย เห็นไหมแร่แร่ทองพบอีกแล้ว เห็นไหมระยิบระยับ จะเปล่งประกายนะครับเป็นสีทองเลยเวลาเราปรับแสงเนี่ย ในองค์นี้มีเยอะนะครับ ตอนนี้ผมส่องดูมวลสารเนี่ยนะครับก็เห็นอยู่เยอะนะครับพวกเนื้อทองคำ เนี่ยปูนขึ้นมาปกคลุมเยอะมากในซอกนี้ เนื้อละเอียดนะครับองค์นี้ นะครับมวลสารก็ละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย แทบจะไม่เห็นเป็นก้อนๆใหญ่ๆเลย ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับในการเก็บสะสมได้นะครับสำหรับพระซุ้มกอ นะครับพิมพ์ใหญ่มีลายกนกนะครับ เพื่อนๆต้องพยายามดูให้เป็นโซนดินดิบไว้ก่อน นะครับในบรรดาพระซุ้มกอเนี่ยต้องดูให้เป็นเนื้อดินดิบนะครับอย่าไปเป็นดินเผานะครับถ้าดินเผานี่เก๊เลยนะครับไม่เคยเจอเลยนะครับพระซุ้มกอเนื้อดินเผา ส่วนมากก็จะเป็นดินดิบทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับกราบขอบคุณทุกท่านเลยนะครับและเพื่อนๆร่วมกันทำบุญทอดกฐินกับทางช่องนะครับ ที่ ช่วยกัน สมทบทุนนะครับทำบุญกับทางช่องผมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับก็ขอเชิญชวนเพื่อนอีกครั้งนะครับ สำหรับการทอดกฐินสามัคคีนะครับที่วัดท่าเสม็ดนะครับผมก็ได้รับใบฎีกากฐินมานะครับก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่ติดตามและรับชมกับทางช่องเนี่ยนะครับช่วงการทำบุญ นะครับ ก็ผมจะโปรโมททุกคลิปนะครับ หมายเลขบัญชีก็ผมลงไว้แล้วนะครับในต้นคลิปเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะครับเพื่อนๆโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับก็กรุณาถ่ายสลิปส่งมาที่ช่องทางไลน์ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้ทราบว่าท่านร่วมกันทำบุญมีใครบ้างชื่ออะไรนะครับเวลา ผมไปมอบเงินกับทางวัดก็จะได้เขียนรายละเอียดไว้ให้ถูกต้องนะครับว่าใครทำบุญเท่าไหร่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ